สวัสดีครับ ผม Kunawut วัฒนกิจจากบริษัท HKK Instrumentation Technologies ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราก็ลองมาคำนวณนะครับ หาจุดดัดท่อขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ เราใช้ที่ดัดท่อที่มีรัศมีในการดัด ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นค่าส่วนเกินของมุมที่เราดัด เก้าสิบ องศาก็จะเกินไป สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ถ้าดัด สี่สิบห้า องศาก็จะเกินไป หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ก็ไม่ว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะฮะ ถ้ารัศมีในการดัดเป็น ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ค่าส่วนเกินก็เท่ากันนะครับ วันนี้เราก็จะมาดัดเป็นรูปคล้ายๆกับตัว M นะครับ จุดเริ่มต้นก็อยู่ตรงด้านล่างนี่นะครับ นะ จากจุดเริ่มต้นมาที่ พี หนึ่ง นะครับ ดัด เก้าสิบ องศาไป พี สอง นะครับ ดัด สิบห้า องศาลงมาที่ พี สาม นะครับ ดัดไป เก้าสิบ องศานะครับ มุมนี้มุม เก้าสิบ นะครับ เพราะว่า มุมในสามเหลี่ยมนะครับ มุมในสามเหลี่ยมนะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ต้องรวมกันแล้วต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มุมนี้ สี่สิบห้า แล้ว มุมนี้ก็ สี่สิบห้า นะครับ บวกกันเป็น เก้าสิบ ครับ มุมนี้ก็เป็นมุม เก้าสิบ พอดีเลยนะครับ โอเคนะครับ เราดัด เก้าสิบ องศาไป พี สี่ นะครับ แล้วก็ดัด สี่สิบห้า องศาไปที่ พี ห้า นะครับ ดัด เก้าสิบ องศาไป พี หก นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากมากนะครับ ดัด เก้าสิบ ดัด สี่สิบห้า ดัด เก้าสิบ ดัด สี่สิบห้า ดัด เก้าสิบ นะครับ ห้าจุดนั่นเองนะครับ แต่ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือ การใส่ท่อเข้าไปในที่ดัดท่อนะครับ การออกแรงดัดนะครับ เพราะว่ามุมมันกลับไปกลับมาเราอาจจะงงนะฮะ ออกแรงผิดได้นะครับ อาจจะดัดเกินไปก็ได้นะครับ มันก็ต้องระวังให้ดีนะครับ อ่ะ ลองมาคำนวณกันดีกว่านะครับ นี่คือจุด เริ่มต้นนะครับ อ่า จุดเริ่มต้นมา พี หนึ่ง นะครับ ยาวอะไรครับ ยาว ยี่สิบ นะครับ มาใส่ช่องสีน้ำเงินนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ พี หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ พี สอง ก็คือ พี หนึ่ง บวกความยาวที่เพิ่มขึ้น ในกรณีนี้แท่งสีฟ้าอ่อน เพิ่มขึ้นอะไรครับ เพิ่ม ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เราดัดมัน เก้าสิบ องศานะฮะ มันค่าส่วนเกินก็จะเป็น สิบจุดห้า นะครับ พี สอง ก็คือ พี หนึ่ง บวกความยาวที่เพิ่มขึ้น ลบค่าส่วนเกินของมุมที่ดัดมานะครับ ก็ พี สอง ก็เท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ลบ สิบจุดห้า นะครับ มันก็ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบ ลบ สิบ เป็น สามสิบ สามสิบ ลบ จุดห้า ก็เป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ถูกไหมครับ อะไรนะฮะ ไม่ถูก โอเค ไม่ถูกเพราะอะไรครับ อ๋อ นี่ไงครับ มุม หน่วยมันเป็นมิลลิเมตรนะครับ แต่ที่เราวัดมามันเป็นเซนติเมตรนะครับ เรา มันไม่เท่ากันนะครับ ยี่สิบ เซนเท่ากับกี่มิลครับ ก็คือ สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผิดทันทีเลย สั้นจุดจูเลยนะฮะ ถ้าเราจะใช้เป็น ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นเซนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นมิลลิเมตร งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับ เป็น สิบ จาก สิบจุดห้า ก็เป็น หนึ่งจุ ศูนย์ห้า นะครับเซนติเมตรนะครับ นะครับไม่งั้นก็จะสั้นหายไปเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันจริงต้องเป็น สองร้อยบวกสองร้อยบวกสองร้อย ใช่ไหมสองร้อยบวกสองร้อยแล้วลบ สิบจุดห้า นะครับ มันก็จะได้ สามร้อย กว่าๆนะนะครับ หายไปตั้งเยอะเลยนะครับ ก็เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะตารางเราเป็นมิลนะครับงั้นเราก็คำนวณเป็นมิลแล้วกันนะครับตอนนั้นก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเท่าไหร่ฮะสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ สองร้อยมิลลิเมตรถูกไหมฮะ อ่า ให้เป็นหน่วยเดียวกัน ตรงนี้ก็เป็น สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ จากจุดเริ่มต้นนะครับ อ่า ไป พี หนึ่ง ตรงนี้ยาว สองร้อย นะครับ ก็มาใส่ตรงช่องนี้ สองร้อย นะครับ พี สอง ก็เอา พี หนึ่ง ตั้งนะครับ สองร้อย บวกความยาวที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สองร้อย เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เลข สองร้อย เข้าไป ลบ สิบจุดห้า เพราะว่าเราดัด เก้าสิบ องศานะครับ ค่าส่วนเกินเป็น สิบจุดห้า นะครับ ก็ สองร้อย บวก สองร้อย เป็นเท่าไหร่ครับ สี่ร้อย สี่ร้อย ลบ สิบ ก็ได้เป็น สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ ลบอีกจุดห้า ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า นะครับ สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า นี่คือ พี สอง นะครับ พี หนึ่ง คือ สองร้อย เอา พี สอง มาใส่ใน พี สาม นะครับ พี สาม ก็คือ พี สอง สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า บวกความยาวที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ อันนี้เราไม่รู้นะฮะ นี่คือต้องหาค่า L ถูกไหมฮะ งั้น L เท่ากับเท่าไหร่ครับ L เท่ากับ offset คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ เพราะว่ามุมเราดัด สี่สิบห้า องศานะครับ L สี่สิบห้า องศานะครับ ก็นี่คือสูตรนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้ดูวิดีโออันเก่านะครับ ผมก็ขอทวนให้แล้วกันนะครับ แล้วมันมาจากเนี่ยครับ มาเรามีสามเหลี่ยมอยู่นะครับ โทษทีครับ เขียนไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ก็เรารู้ O ความสูงนะครับ เราไม่รู้ด้านนี้คือ L นะครับ เราไม่รู้ทำไงครับ ก็ใช้ตรีโกณมิตินะครับ ไซน์ สี่สิบห้า องศาเท่ากับ O หารด้วย L นะครับ งั้น L ก็เลยเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ O หารด้วย ไซน์ สี่สิบห้า องศานะ ไซน์ สี่สิบห้า องศาเท่ากับอะไรครับ ไซน์ สี่สิบห้า องศาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนรูทสองนะครับ อ่า ก็กลับเสร็จเป็นส่วนก็เลยกลายเป็น O คูณด้วยรูทสองก็คือนี่ครับ อ่า รูทสองก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ งั้นเราก็ได้แล้วครับ เราก็เอา สองร้อย คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสองจุดแปด นะครับ ตรงนี้ L ก็เป็น สองร้อยแปดสิบสองจุดแปด ก็เอามาใส่ เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ สองร้อยแปดสิบสองจุดแปด นะครับ แล้วลบด้วยมุมเท่าไหร่ครับ เราดัด สี่สิบห้า องศานะ ต้องลบไปด้วย หนึ่ง นะครับ เพราะแค่หนึ่งค่าส่วนเกินเป็นแค่หนึ่งนะครับ อ่ะ งั้น พี สาม ก็คือ สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า บวก สองร้อยแปดสิบสองจุดแปด แล้วลบด้วยหนึ่งนะครับ อ่ะ เราลองเลยครับ ก็ แปดบวกห้าเป็นอะไรครับ เป็น สิบสาม ใส่สามทดหนึ่งไว้นะครับอ่าฮะแล้วก็หนึ่งก็กับหนึ่งหายไปเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เก้าบวกสองเป็นอะไรครับ เป็น สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งไว้นะครับ แปด บวกแปดเป็น สิบหก อ่าที่ทดหนึ่งไว้เป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่งไว้นะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าทดหนึ่งก็เป็นหกนะครับ ก็เป็น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม นะครับ นี่คือ พี สาม ก็เอามาใส่ พี สี่ เท่ากับ พี สาม หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ลบ บวกด้วยความยาวที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับตรงนี้ ก็เหมือนฝั่งนี้เลยนะฮะ เหมือนฝั่งนี้เลยนะครับ เหมือนกันเลย ก็คือ สองร้อยแปดสิบสองจุดแปด ก็คือเอา เอาความสูง ยี่สิบ เซนนะครับ ก็คือ สองร้อย มิลลิเมตร คูณด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เท่ากันนะครับ แล้วลบออกด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วยหนึ่งไหมฮะ ลบด้วยหนึ่งไหมฮะ ไม่ใช่นะ เพราะว่ามุมนี้เราดัดมา เก้าสิบ องศานะครับ มุมนี้ เก้าสิบ องศา มันต้องลบเท่าไหร่ครับ ลบด้วย สิบจุดห้า นะครับ มันก็ต้องระวังตรงนี้ครับ ว่าเราจะลบหน่วย ลบ ลบหน่วยผิดด้วยนะ แล้วก็ลบผิดมุมด้วยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ อ่ะ มีแล้ว อ่า แปด ลบ ห้า เหลือ สาม นะฮะ สามบวกสาม เป็น หก นะครับ ไม่จุดหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งบวกสอง เป็น สาม นะครับ อ่า แล้วก็ เจ็ดบวกแปด เป็น สิบห้า สิบห้า ลบหนึ่ง เป็น สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วอะไรครับ แล้วก็ หกบวกสอง เป็น แปด แปดบวกหนึ่ง ก็เป็น เก้า เก้าร้อยสี่สิบสามจุดหก นะครับ นี่ก็คือ พี สี่ นะครับ ก็เอามาใส่ใน พี ห้า พี ห้า คือ พี สี่ เก้าร้อย เก้าร้อยสี่สิบสามจุดหก นะครับ บวกด้วยความยาวที่เพิ่มขึ้น อ่า เพิ่มขึ้นอะไรครับ เส้นสีน้ำตาลเพิ่มขึ้น สองร้อย ตรงนี้ก็เป็น สองร้อย ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย สิบจุดห้า ไหมฮะ ไม่ใช่นะ ลบด้วยหนึ่ง เพราะว่ามุมที่เราดัดมาดัด สี่สิบห้า องศานะครับ มันต้องลบด้วย หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ อ่าฮะ เอาจุดหกมาใส่เลยครับ จุดหกมาใส่นะครับ แล้วก็ สาม ลบหนึ่ง ก็จะเหลือ สอง นะครับ สี่ ไม่มีตัวลบนะครับ เอามาใส่เลยไม่มีบวก แล้วก็ เก้าบวกสอง เป็น สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหก นี่คือ พี ห้า นะครับ ก็ พี หก ก็ พี ห้า ก็เอา หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหก มาใส่ แล้วก็บวกความยาวเพิ่มขึ้นนะ สีแดงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ฮะ สองร้อย ก็มาใส่ช่องสีแดง สองร้อย มองไม่เห็นนะครับ ก็เอาใส่ข้างล่างแล้วกันนะครับ แล้วลบด้วยเท่าไหร่ครับ ลบด้วย สิบจุดห้า เพราะว่ามุมที่เราดัดมาดัดเท่าไหร่ครับ ดัด เก้าสิบ องศา มันค่าส่วนเกินต้องเป็น สิบจุดห้า นะครับ อ่ จุดหกกับจุดห้าก็เหลือเป็นจุดหนึ่งใช่ไหมฮะ สองก็เอามาใส่เลยนะครับสี่ลบหนึ่งเหลือ เหลืออะไรฮะเหลือสามนะครับ ก็อันนี้หนึ่งบวกสองก็เป็นสามอันหนึ่งไม่มีอะไรบวกนะก็เป็น นี่คือคำตอบ พี หก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งนะครับก็แค่นี้เองนะเราได้แล้ว พี หนึ่ง สองร้อย พี สอง สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า พี สาม หกร้อย เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามนะครับ พี สี่ เก้าร้อยสี่สิบสามจุดหก พี ห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุด หก นะครับ พี หก ก็ หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับอ่าก็เรียบร้อยทำไงฮะเราก็ตัดท่อสิครับตัดท่อตามความยาวที่เราคำนวณได้นะครับอ่าทั้งหมดนี้ยาวเท่าไหร่ครับจากจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นอย่าลืม mark ท่อด้วยนะครับจุดเริ่มต้นนะครับก็ถึงจุดสุดท้ายเลย พี หก นะครับอ่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ต้อง mark ท่อรอบวงไว้นะครับ พี หนึ่ง เท่าไหร่ครับ พี หนึ่ง ก็คือ สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ พี สอง นะครับ พี สอง ก็คือ สามร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า มิลนะครับ พี สาม พี สาม เท่าไหร่ครับ พี สาม ก็เป็น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม มิลนะครับ พี สี่ พี สี่ เท่าไหร่ครับ พี สี่ ก็จะเป็น เก้าร้อยสี่สิบสามจุดหก นะครับ พี ห้า เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหก นะครับ อ่า นี่ พี หก ก็คือตัวนี้นะครับ ยาวทั้งหมดนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาที่ดัดท่อ ไปเอาเอาที่ดัดท่อมานะครับ เอาท่อใส่เข้าไปนะครับ ตรงจุดที่เรา mark นะครับ เราดัด พี หนึ่ง เท่าไหร่ครับ เก้าสิบ องศานะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องไว้ตรงตัว L นะครับ จุดเริ่มต้นไว้ทางซ้ายมือของที่จับนะครับ ของของด้ามจับนะครับ แล้วก็เอา mark ตรงนี้ให้ตรงกับตัว L นะครับ เราดัด พี สอง มุมเท่าไหร่ครับ ดัด พี สอง มุม สี่สิบห้า องศา งั้น mark ต้องไว้ สี่สิบห้า นะครับ ไว้ไว้ที่ L ก็ผิดเลยนะครับ ไว้ L ก็ผิดเลยนะ ต้องระวังนะครับ พี สาม ไว้ที่ไหนครับ พี สาม เราไว้ที่ L เพราะเราดัด เก้าสิบ องศานะฮะ พี สี่ ไว้ที่ไหนครับ พี สี่ เราดัด สี่สิบห้า องศา เราต้องไว้ที่เลข สี่สิบห้า พี ห้า เราดัด เก้าสิบ องศา ต้องไว้ที่ L นะครับ แต่ถ้าเรา ตรงที่เป็น L แล้วเราใส่ไปไม่ได้นะครับ เราต้อง กลับด้านนะ เอาจุดเริ่มต้นไว้ทางขวามือ เราก็ต้องเอาเปลี่ยนไว้ตรงตัว R นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราใส่ได้ไหมนะครับ ถ้าใส่ได้ไว้ที่ L ก็ไว้ที่ L นะครับ ไม่ต้องกลับไปไว้ที่ R นะครับ แล้วก็ระวังนะครับนี่ฮะ ถ้าเราถ้าเราใส่ ผิดนะฮะ จาก สี่สิบห้า ไปใส่ที่ตรงตัว L รูปมันก็จะเพี้ยนไปนะฮะ ก็ต้องระวัง การออกแรงดัดก็เหมือนกันเราต้องการดัดมุมสี่สิบห้าองศาก็จะดัดเกินไปเป็นเก้าสิบนะก็ลูกก็เสียอีกเหมือนกันนะครับก็นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ต้องระวังนะครับ รอย mark นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ใส่ในที่ดัดท่อนะครับการคำนวณก็ก็ระวังเรื่องหน่วยนะครับมิลลิเมตรกับเซนติเมตรมันไม่เท่ากันนะครับเราเอามาลบกันเลยไม่ได้นะครับก็ต้องแปลงหน่วยก่อนนะครับ ก็ก็ต้องระวังนิดนึงส่วนใหญ่เราเราวัดหน้างานมาก็อาจจะเป็นเซนอาจจะเป็นเมตรมานะครับเพราะฉะนั้นตัวลบมามันเป็นแค่แค่มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับแต่ก็ตอนทำก็ต้องมีสตินิดนึงครับก็ดูรูปไปด้วยทำไปด้วยนะครับมันก็ต้องระวังแล้วก็อย่าอย่ากระโดดนะฮะเราดัดจาก พี หนึ่ง ไป พี สอง ไป พี สาม ไป พี สี่ ไป พี ห้า นะครับจาก พี หนึ่ง ไปไป พี สี่ เลยเนี่ยโอ้นึกภาพออกยากมากเลยนะครับโอกาสผิดพลาดสูงมากเลยนะครับงั้นก็ต้องระวังนะครับค่อยๆไปทีละขั้นนะครับโอเคนะครับก็กลับมาทบทวนกันนะครับเรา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 ไม่รู้ด้าน L นะครับเรารู้แต่มุมมันสี่สิบห้าองศาใช่ไหมฮะวิธีการหา L ก็เนี่ยครับใช้ตารางนี้ครับใช้ตารางนี้เลยเลยนะครับถ้ามุมสี่สิบห้าองศาเราใช้ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ คูณเข้าไปนะครับแค่นี้เองนะครับก็มาจากเนี่ยครับมาจากมุมสี่สิบห้าองศาใช้ไซน์สี่สิบห้าองศานะครับ ค่า O O ในที่นี้ก็คือห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะนี่คือค่า O นะครับ ก็ งั้นเพราะฉะนั้น L ก็เท่ากับ O ส่วนด้วย ไซน์สี่สิบห้านะครับซึ่งมันก็เท่ากับ O ส่วนด้วยหนึ่งส่วน root สองนะครับก็เท่ากับ O คูณด้วย root สองนะครับก็เท่ากับ O คูณด้วย เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ นะก็คือตัวนี้นั่นเองที่มานะครับก็เป็นตารางสรุปนะครับ มุมสามสิบองศานะก็ไซน์สี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งส่วนสองมันก็เอาเอาสองคูณนะครับ ถ้ามุมหกสิบองศาไซน์หกสิบองศาเท่ากับรูทสามส่วนสองนะครับมันก็กลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เอา หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่ มาคูณนะครับก็เป็นตารางสรุปนะถ้าเรารู้รู้ความสูงเท่าไหร่นะครับเราก็เอาตัวเลขถ้าเรามุมนี้ถ้ามุมสี่สิบห้าก็เอา หนึ่งจุดสี่สี่ คูณถ้ามุมนี้เป็นมุมสามสิบนะครับก็เอาสองคูณนะครับถ้าเป็นมุมหกสิบก็เอา หนึ่งจุดหนึ่งห้าสี่ คูณก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับก็ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับคนที่มีคำถามนะครับ ก็ไม่รู้จะถามผมยังไงก็ก็ไปทิ้งข้อความไว้ในที่แฟนเพจ เอช เค เค Thailand ก็ได้นะครับใน Facebook นะครับ แล้วก็หรือว่าอยากไป ดูการคำนวณอันอื่นบ้างนะครับเป็นตัวอย่างอันอื่นบ้างนะครับหรือว่าวิดีโอเรื่องอื่นๆเลยนะเรามีหลายเรื่องด้วยกันนะเรื่อง Tube Fitting เรื่อง Tube เรื่องวาล์วเรื่อง Pressure Regulator พวกนั้นนะก็เข้าไป ดูในกลุ่มของเรานะครับ เอช เค เค Training Room นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ก็เข้าไปนะเราก็ให้ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ศึกษาฟรีนะครับ เราก็จะไม่ปิดกลุ่มนี้ครับ จนกว่า Facebook จะเจ๊งไปครับ โอเคครับ ก็แต่ถ้า มี ต้องการสอบถามอะไรพิเศษเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ก็โทรมาคุยกับผมโดยตรงก็ได้ หรือว่าส่งเมลมาก็ได้นะครับ หรือถ้าต้องการสินค้าตัวไหนนะครับ ก็ก็ติดต่อคุณสมพักนะครับ เป็น sales manager อยู่ หรือว่าส่งเมลมาให้ผมเดี๋ยวผมก็ส่งต่อให้ให้คุณสมพักเองก็ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ